บทที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปฏิบัติการของระดับเก้าสิบห้า แปดคนของสถาบันสื่อไหลเคอร์ ผ่านการเผชิญหน้าระหว่างกองทัพเรือทั้งสองฮัวอีห้าวและคนอื่นๆยังเผชิญกับการโจมตีจากนกทะเล และสัตว์ทะเลวิญญาณเพราะพวกเขาเดินลึกลงไปในทะเล อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าสัตว์วิญญาณทะเลเหล่านี้ไม่เพียงพอที่จะคุกคามพวกเขา และพวกมันทั้งหมดก็ถูกไล่ออกอย่างง่ายดาย หลังจากข้ามกองทัพเรือของทั้งสองฝ่ายและเข้าสู่น่านน้ำของอาณาจักรสุริยันจันทราแล้ว ฮัวอีเฮาก็นำสหายของเขาบินไปข้างหน้าใกล้กับระดับน้ำทะเลอีกครั้ง ไม่มีการพักผ่อนในระหว่างการเดินทางหลังจากที่พลังวิญญาณในคู่มือวิญญาณที่บินได้ถูกใช้ไปในระดับหนึ่ง มันก็ถูกแทนที่ด้วยขวดนมที่ปิดผนึกทันที หลังจากบินต่อไปอีกสองชั่วโมง ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายที่สองของทริปนี้ ที่ฮัวอีเฮาวางแผนไว้เมืองที่ตั้งอยู่ในไหปินชายแดนทางใต้ของอาณาจักรสุริยันจันทรา เรียกว่าเมืองไหเย่เมืองไหเย่ตั้งอยู่ในทะเลใต้ของอาณาจักรสุริยันจันทรา และถือได้ว่าเป็นเมืองใหญ่มีท่าเรือสุริยันจันทราธาซึ่งเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสุริยันจันทรา แม้ว่าเรือจะไม่สามารถลงลึกลงไปในทะเลได้ แต่ด้วยการพัฒนาระบบนำทางวิญญาณ แต่ยังคงรับประกันความปลอดภัยในการแล่นเข้าใกล้พื้นดินมากขึ้น ท้ายที่สุดแล้วการขนส่งทางทะเลนั้นง่ายกว่าการขนส่งทางบกมาก และต้องใช้กำลังคนและทรัพยากรวัสดุน้อยกว่าแต่การลงทุนเริ่มแรกจะมีขนาดใหญ่กว่า จากระยะไกลทุกคนเคยเห็นท่าเรือเย่แล้วแต่ฮัวอีเฮาไม่ได้พาเพื่อนๆของเขาบินไปที่นั่นโดยตรง แต่เขาลงจอดที่ริมทะเลห่างจากท่าเรือเย่และเมืองไหเย่มากกว่าสิบไมล์ จากนั้นให้ทุกคนสวมเสื้อผ้าของอาณาจักรที่เตรียมไว้ก่อนมุ่งหน้าไปยังเมืองไหเย่ แน่นอนว่าเมืองไหเย่ไม่สามารถเทียบได้กับหมิงตูและไม่สามารถเปรียบเทียบกับเมืองเชรกได้ จากมุมมองของผังเมืองของทั้งทวีปก็ถือได้ว่าเป็นขนาดกลาง อาจเป็นเพราะตั้งอยู่ในสถานที่ห่างไกลในทะเลใต้ จึงไม่มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดในเมืองไหเย่และคนอื่นๆแอบเข้าไปในเมืองได้อย่างง่ายดาย อาคารในเมืองไหเย่แตกต่างจากอาคารในอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างเห็นได้ชัด โดยขาดอาคารสูงระฟ้าของหมิงตูและมีลักษณะเป็นท่าเรือประมงริมทะเลมากกว่า เมืองไหเย่ทั้งหมดสร้างขึ้นบนพื้นที่สูง และท่าเรือเย่อยู่ด้านล่างในแนวทแยง ทุกคนพบโรงแรมขนาดกลางที่จะเข้าพักเป็นครั้งแรกและพวกเขาก็จำเป็นต้องปรับตัวหลังจากบินมาเกือบทั้งวัน ชิวชิวมากับฉันสิฮัวอีเฮาโบกมือให้หนานชิวชิว หนานชิวชิวเหลือบมองเย่กูอี้ที่อยู่ข้างๆเธอแล้วพูดว่าคุณขอให้พี่กูอี้ไปได้เลยคุณอยากให้ฉันทำอะไร ใบหน้าของฮัวอีเฮามืดลงและพูดว่าฉันพูดอะไรก่อนที่เราจะออกมา เชื่อฟังคำสั่งและปฏิบัติตามคำแนะนำถ้าคุณไม่เชื่อฟังคุณจะกลับไปด้วยตัวเอง หนานชิวชิวแลบลิ้นของเธอแล้วพูดด้วยความโกรธไม่ว่าจะแย่แค่ไหนไปกันเถอะ ขณะที่เธอพูดเช่นนี้เธอก็มองเย่กูอี้ด้วยสายตาแปลกๆเย่กูอี้มีใบหน้าสวยและหน้าแดงเล็กน้อย บิดเอวของเธอและหนานชิวชิวก็รีบวิ่งออกไปด้วยรอยยิ้ม ฮัวอีเฮากล่าวว่าทุกคนพักผ่อนก่อน และยังไงก็ตามเราสามารถเติมพลังวิญญาณในขวดที่ปิดสนิทของเราได้แล้วเราจะกลับมาใหม่ในภายหลัง สวีซานสือกล่าวว่าเอาเลยไม่ต้องห่วงพวกเรา ฮัวอีเฮาไม่กล้าที่จะรอช้าเขากลัวหนานชิวชิวไปไกล หลังจากไล่เธอออกไปที่ประตูเธอก็เห็นว่าหนานชิวชิวไม่ได้ไปไกล เธอรู้สึกโล่งใจและรีบเดินเข้ามาแล้วพูดว่า มานี่จับแขนที่คุณกำลังดูไว้สิ หนานชิวชิวสะดุ้งและก้าวไปด้านข้างโดยไม่รู้ตัวเธอจ้องมองเขาด้วยใบหน้าไร้หน้า และพูดว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อย่าพยายามเอาเปรียบฉัน มีคนอยู่ตรงนั้นที่ต้องการให้คุณพาไปข้อได้เปรียบคุณไม่ต้องการ ทำไม ฮัวอีเฮายกมือขึ้นและตบหน้าผากของเขาแล้วพูดอย่างช่วยไม่ได้คุณหยุดคิดสกปรกแบบนี้ได้ไหมคุณยังต้องการช่วยแม่ของคุณหรือไม่ หนานชิวชิวพูดด้วยความโกรธฉันไม่สามารถช่วยแม่ของฉันด้วยตัวฉันเองได้หยุดขู่ฉันด้วยเรื่องนี้ได้แล้ว กล้ามเนื้อใบหน้าของฮัวอีเฮากระตุกอย่างเห็นได้ชัดเอาล่ะคุณกลับไปได้แล้ว เปลี่ยนเป็นเย่กูอี้และบอกเธอว่าเธอต้องการแกล้งทำเป็นคู่รักกับฉัน แกล้งทำเป็นคู่รักเหรอทำไมความระมัดระวังเดิมในดวงตาของหนานชิวชิวถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทันที ฮัวอีเฮาพูดอย่างโกรธโกรธแน่นอนว่ามันเป็นการปลอมตัว แกล้งทำเป็นคู่รักเพื่อหาข่าวทำไมฉันไม่ปล่อยให้คุณจับมือฉันล่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ชัดเจนหนานชิวชิวสูดจมูกแล้วเดินเข้ามาอย่างไม่เต็มใจ โดยยื่นมือของเธอผ่านแขนของฮัวอีเฮาแต่จริงๆแล้ว มีเพียงสองนิ้วที่บีบแขนเสื้อของเขา ฮัวอีเฮาถอนหายใจและพูดว่าตอนนี้ฉันรู้สึกผิดจริงๆที่พี่ชายขอให้คุณมาไปกันเถอะ ขณะที่เขาพูดสิ่งนี้เขาก็ก้าวยาวๆและเดินไปข้างหน้า หนานชิวชิวทำหน้าบูดบึ้งและพูดว่าฉันเป็นผู้หญิงจริงจังและฉันแกล้งทำเป็นคู่รักกับคุณถ้าฉันท้องล่ะ ฮัวอีเฮาโซเซแทบจะล้มลงกับพื้นจากนั้นเขาก็จับมือของหนานชิวชิวไปด้านข้างพร้อมกับสายแขน ฉันมั่นใจนะคุณหนูเรามาแกล้งทำเป็นพี่ชายและน้องสาวกันเถอะ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากนักแค่จับมือก็ท้องได้ขอบคุณที่คิดถึงกัน หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ไม่สนใจเธอและเดินไปข้างหน้า เฮ้ทำไมใจร้ายขนาดนี้ครั้งนี้ผิดแล้วเราแกล้งเป็นพี่น้องกันไม่ได้หรอก เราควรเป็นพี่น้องกันพี่สาวฉันแก่กว่าเจ้าเฮอย่าเดินเร็วนักนะรอฉันด้วย ฮัวอีเฮากลัวจริงๆว่าเขาจะโกรธหนานชิวชิวดังนั้นเขาจึงเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะรู้สึกหมดหนทางและหดหู่แต่รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาโดยไม่รู้ตัว สาวน้อยนี่มันน่าสนใจจริงๆตงเอ๋อดูเหมือนจะรู้สึกผ่อนคลายเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาหลับไป แม้ว่าการผ่อนคลายนี้จะเกิดจากการยุ่งวุ่นวายของใครบางคนก็ตาม ขณะที่เดินไปตามถนนฮัวอีเฮาได้ซื้ออาหารท้องถิ่นจานพิเศษเช่นปลาแห้งหอยและเนื้อแห้งและหมัก จากนั้นฉันก็ซื้อแผนที่เมืองไหเย่และท่าเรือเย่โดยไม่ได้ตั้งใจ ในที่สุดหนานชิวชิวก็ตัดสินใจแกล้งทำเป็นคู่รักกับเขา แม้ว่าเธอจะยังคงรู้สึกรังเกียจเล็กน้อยแต่เธอก็ยังคงจับแขนของเขาไว้ ทำไมซื้อพวกนี้มาล่ะ มันดูไม่ค่อยอร่อยเลย พูดแล้วปลาย่างที่คุณทำเมื่อวานก็ค่อนข้างดี คราวหน้าจะทำต่อก็ได้สมควรได้รับการยกย่อง ฮัวอีเฮากระซิบฉันไม่ต้องการคำชมจากคุณจากนี้ไปคุณควรพยายามไม่พูดแค่ยิ้มเท่านั้น ทำไมคุณไม่ให้ฉันพูดล่ะฉันจะพูด ช่วยแม่ช่วยแม่ หลังจากที่ฮัวอีเฮาเดินไปรอบๆเมืองสองครั้งและทำตามคำแนะนำของแผนที่ ในที่สุดเขาก็หยุดอยู่หน้าบ้านสูงชันเขาไม่ได้รีบเข้าไปแต่เขาหันไปหาหนานชิวชิวแล้วพูดว่า อย่าพูดเมื่อคุณเข้าไปคุณเข้าใจไหมทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเตรียมการของฉันไม่เช่นนั้นคุณจะกลับไปก่อน เอาล่ะฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น หนานชิวชิวเห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจ ฮัวอีเฮาถอนหายใจด้วยความโล่งอกและกำลังจะเดินเข้าไป แต่ทันใดนั้นหนานชิวชิวก็กระซิบคุณเห็นไหมดูเหมือนว่าพี่สาวกูอี้จะชอบคุณนิดหน่อย ฮัวอีเฮาเกือบจะพลาดขั้นตอนเมื่อเขาก้าวขึ้นไปบนขั้นบันได เขาหันกลับมาและจ้องมองไปที่หนานชิวชิวหุบปากซะคุณไม่เข้าใจเหรอ เอาล่ะหนานชิวชิวปิดปากเธออย่างไม่เต็มใจ แต่เธอยังคงพึมพำฉันไม่รู้ว่าพี่สาวกูอี้ชอบคุณยังไงดุร้ายมากฮือ ฮัวอีเฮาไม่ได้เลือกที่จะนำเย่กูอี้ออกมาเพราะเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับการที่เย่กูอี้มองงอเขา เมื่อคืนเห็นเขาจับปลาทะเลก็กังวลนิดหน่อยแล้วนั่นอาจจะไม่เป็นเช่นนั้น แต่อย่างน้อยก็มีความอยากรู้อยากเห็นอย่างมากฮัวอีเฮาอ่อนไหวต่อแง่มุมนี้มาก เขาประสบกับความขัดแย้งระหว่างชิวเอ๋อและตงเอ๋อแล้วแน่นอนว่าเขาไม่สามารถตำหนิชิวเอ๋อได้ แต่เขาไม่ต้องการให้โซ่ตรวนทางอารมณ์ใดๆปรากฏต่อเขาอีกเลย อย่างไรก็ตามตอนนี้เขารู้สึกเสียใจที่การนำหนานชิวชิวออกไปเป็นการทำมานที่ไม่มีใครเทียบได้จริงๆถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันอาจจะเรียกหาเย่กูอี้เช่นกัน อย่างน้อยผู้หญิงคนนั้นก็คงจะปกติ ด้านหน้าอาคารมีป้ายเขียนว่ากรมขนส่งทางทะเลท่าเรือเย่ เมื่อเดินเข้าไปในประตูข้างในค่อนข้างมีชีวิตชีวาห้องโถงกว้างขวาง ครอบคลุมพื้นที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตารางเมตรและมีผู้คนพลุกพล่านอยู่หน้าเคาน์เตอร์มากกว่าหนึ่งโหล สถานที่แห่งนี้ไม่อาจกล่าวได้ว่าสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย กลิ่นคาวของน้ำทะเลอันเป็นเอกลักษณ์ฟุ้งไปในอากาศ ทันทีที่เธอเข้าไปในประตูหนานชิวชิวก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หากฮัวอีเฮาไม่ยกมือขึ้นอย่างรวดเร็วและบีบแขนเธอเธออาจจะเริ่มบ่นทันที ฮัวอีเฮาสังเกตสภาพแวดล้อมก่อนแล้วจึงเดินไปที่เคาน์เตอร์นี้ว่าง และด้านหลังมีหญิงวัยกลางคนที่ดูเหมือนจะอายุสี่สิบเศษอยู่ สวัสดีครับ ผมอยากจะถามว่าถ้าผมต้องการเช่าเรือราคาเท่าไหร่ ท้ายที่สุดฮัวอีเฮาอยู่ในอาณาจักรสุริยันจันทรามากว่าสองปีแล้ว และสำเนียงของเขาก็คล้ายกัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เขาลดเสียงลงเล็กน้อยทำให้ยากต่อการแยกแยะเขาในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังนี้ เช่าเรือเหรอคุณกำลังเช่าเรือแบบไหนอยู่นะเจ้าโง่คุณไม่รู้เหรอว่ามันไม่ปลอดภัยเมื่ออยู่ในทะเล หญิงวัยกลางคนเหลือบมองฮัวอีเฮาแล้วโบกมือให้เขาอย่างไม่อดทน หนานชิวชิวที่ยืนอยู่ข้างฮัวอีเฮาเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆที่รักช่างเป็นชื่อที่ดีจริงๆฮัวอีเฮาพูดอย่างอุ่นๆพี่สาวนั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดแม้ว่าฉันจะไม่แก่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่สามารถทำธุรกิจได้ ฉันต้องการเช่าเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกสินค้าได้อย่างน้อย ห้าพัน กิโลกรัม คุณอยากทำธุรกิจขนส่งหรือจะไปที่ไหนในที่สุดหญิงวัยกลางคนก็ฟื้นพลังอีกครั้ง ฮัวอีเฮากล่าวว่าไปที่ท่าเรือเทียนหมาทางตะวันออกราคาเท่าไหร่ ท่าเรือเทียนหมาตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของชายฝั่งทะเลใต้ของอาณาจักร อยู่ใกล้กับท่าเรือทางเรือของอาณาจักรสุริยันจันทราที่เผชิญหน้ากับอาณาจักรชิงหลัว ถือได้ว่าเป็นท่าเรือทางตะวันออกสุดในทะเลใต้ของอาณาจักรสุริยันจันทรา ขนาดมีขนาดเล็กกว่าท่าเรือเย่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น หญิงวัยกลางคนกล่าวว่าเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกได้ ห้าพัน กิโลกรัม และต้องไปไกลถึงท่าเรือเทียนหมาจะมีราคาอย่างน้อยหนึ่ง สองร้อยเหรียญทองวิญญาณเจ้าตัวน้อยนี่ไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย ฮัวอีเฮากล่าวว่าเงินไม่ใช่ปัญหาแต่ฉันอยากรู้ว่ามันปลอดภัยแค่ไหน และจะมีเรือประเภทไหนให้ฉันได้ นี่คือจุดที่ฮัวอีเฮาฉลาดยิ่งเขาถามอย่างระมัดระวังโอกาสที่เขาจะถูกสงสัยก็จะน้อยลง หลังจากการเจรจาต่อรองระหว่างทั้งสองฝ่ายฮัวอีเฮาได้จ้างเรือเดินทะเลที่มีความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และมีน้ำหนักบรรทุก หนึ่งหมื่น กิโลกรัมในราคาที่สูงกว่า เรือเดินทะเลลำนี้ยังติดตั้งปืนใหญ่วิญญาณระดับสามจำนวนสิบ กระบอก และที่ปรึกษาวิญญาณระดับสามสิบคนราคาค่อนข้างสูง แน่นอนว่าฮัวอีเฮามีราคารวมสี่ ห้าร้อยเหรียญวิญญาณทอง ฮัวอีเฮาจ่ายเงินมัดจำหนึ่งในสามและตกลงที่จะบรรทุกสินค้าและออกเดินทางในอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา หลังจากรวบรวมเอกสารแล้วฮัวอีเฮาก็พาหนานชิวชิวออกจากแผนกการขนส่งทางทะเลของท่าเรือเย่ ด้วยรอยยิ้มจางๆในดวงตาของเขาและในที่สุดก็เตรียมการ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ไปไกลมากกับหนานชิวชิวเมื่อมีคนหยุดเขา คนที่หยุดพวกเขาคือชายที่แข็งแกร่งสี่คนที่มีร่างกายแข็งแรงและมีกลิ่นทะเล ชายที่แข็งแกร่งสี่คนเข้าแถวเรียงกันปิดกั้นถนนในถนนที่ไม่กว้างของเมืองไหเย่โดยสิ้นเชิง คุณกำลังทำอะไรอยู่หนานชิวชิวตะโกนก่อนที่ฮัวอีเฮาจะพูดได้ ในบรรดาชายที่แข็งแกร่งทั้งสี่คนผู้นำยิ้มและพูดว่าไม่มีอะไร เมื่อเห็นว่าคุณเช่าเรือลำใหญ่ขนาดนี้ คุณคงไม่มีกำลังคนพวกเราพี่น้องไม่มีพรสวรรค์ดังนั้นเราจึงอาสามาช่วยคุณคุ้มกันสินค้ายังไง แม้ว่าเขาจะถามแต่ก็ไม่มีน้ำเสียงถาม ฮัวอีเฮาพูดอย่างสงบไม่จำเป็นเรามีกำลังคนเพียงพอคุณไม่ควรยั่วยุเรา เราได้รับการสนับสนุนจากหอการค้าขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเรา ชายผู้แข็งแกร่งที่อยู่ตรงหัวหัวเราะและพูดว่าแล้วหอการค้าใหญ่ล่ะ พวกเราคือคนของหนวดเคราคุณเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหม หนวดเคราทั้งสองไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนทั้งสองมองหน้ากันหนานชิวชิวมีสีหน้าว่างเปล่า แต่ดวงตาของฮัวอีเฮาเปลี่ยนเป็นความกลัวอย่างรวดเร็ว คุณคุณเป็นคนของหนวดเคราเหรอแล้วคุณต้องการอะไร ชายผู้แข็งแกร่งพอใจกับปฏิกิริยาของฮัวอีเฮามากและพูดว่าเราไปหาที่เงียบๆคุยกันเถอะ ในขณะที่เขาพูดนั้นอีกสามคนก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วประกบทั้งสองไว้กลางห้อง ฮัวอีเฮามีสีหน้าขมขื่นแต่มือขวาของเขาจับแขนของหนานชิวชิวอย่างแน่นหนาเพื่อป้องกันไม่ให้เธอเคลื่อนไหว เขาเพิ่งดึงเธอเข้าไปในตรอกลึกที่รายล้อมไปด้วยชายร่างใหญ่หลายคน ผู้นำเดินลึกเข้าไปในตรอกก่อนจะพูดด้วยสีหน้าเศร้าหมองเจ้าหนูดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้ว่าหนวดเคราของเราแข็งแกร่งแค่ไหน อย่าพูดอะไรอีกเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครั้งนี้กรุณาจ่ายบางส่วนด้วย เงินจ่ายค่าทางด่วน พวกเราที่นี่ปฏิบัติตามกฎเสมอและไม่ขอค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากนัก เพียงหนึ่งในสามของมูลค่าสินค้าของคุณเราจะประเมินมูลค่าเมื่อคุณจัดส่งสินค้า เราคือมาที่นี่เพื่อทักทายก่อนขณะเดียวกัน ฉันจะให้โอกาสเขาแสดงความขอบคุณขณะที่เขาพูดเขาก็ยื่นมือขวาออกมาลูบหัวแม่มือนิ้วชี้และนิ้วกลาง ความกลัวบนใบหน้าของฮัวอีเฮาค่อยๆหายไปและเขาก็ปล่อยมือของหนานชิวชิว ชิวชิวฉันรู้ว่าช่วงนี้คุณคงกังวลนิดหน่อยเอาละนี่เป็นโอกาสแล้ว คนเหล่านี้ควรเป็นโจรสลัดมนุษยชาติควรทำลายพวกเขาโปรดรักษามือและเท้าของคุณให้สะอาด หลังจากพูดแบบนี้ฮัวอีเฮาก็หันหลังกลับและเดินออกไปข้างนอก เจ้าหนูคุณต้องการจะไปไหนชายที่แข็งแกร่งที่ขัดขวางด้านหลังตะโกนอย่างโหดเหี้ยม และมีมือใหญ่คู่หนึ่งคว้าฮัวอีเฮาโดยตรงแล้ว อย่างไรก็ตามในขณะนี้แสงสีชมพูพุ่งออกมาจากด้านข้างของฮัวอีเฮา และตกลงมาที่เขาโดยตรงชายร่างใหญ่ไม่แม้แต่จะกรีดร้องและล้มลงกับพื้น ด้วยการฝึกฝนและความแข็งแกร่งทางจิตใจของฮัวอีเฮาเขาได้เห็นแล้วว่าในบรรดาชายที่แข็งแกร่งทั้งสี่คน มีเพียงผู้นำเท่านั้นที่เป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในวัยยี่สิบของเขาและที่เหลือก็เป็นเพียงคนธรรมดาที่แข็งแกร่งกว่า โจรสลัดหรือโจรสลัดแห่งอาณาจักรสุริยันจันทราจะทำอะไรดีได้บ้าง ในไม่ช้าเสียงครวญครางเสียงกรีดร้อง และคำสาปยังคงดังมาจากด้านหลังของเขา ก่อนที่ฮัวอีเฮาจะเดินออกจากตรอกลมที่หอมกรุ่นก็ไล่ตามเขาจากด้านหลังแล้ว นานชิวชิวปรบมือและพูดด้วยความไม่พอใจมันน่าเบื่อ มันอ่อนแอเกินไป ยังไม่เพียงพอคุณมันร้ายกาจมากล่อลวงผู้คนที่นี่ให้ทำแบบนั้น ฮัวอีเฮาหันไปมองเธอแล้วพูดว่าชิวชิวโปรดอดทนรอคุณจะฆ่าใครสักคนที่ถนนเหรอ คุณกลัวว่าเราจะไม่ถูกเปิดเผยเหรอกลับกันเถอะ เขายังคงพอใจกับการจัดการของหนานชิวชิวมาก แสงแห่งการทำลายล้างสามารถทำลายมากกว่าพลังวิญญาณในเวลานี้ไม่มีร่องรอยสะอาดเหลืออยู่ลึกเข้าไปในตรอก ไม่มีการรีบเร่งที่จะจากไปและพวกเขาก็พักหนึ่งคืนในเมืองไหเย่ เช้าวันรุ่งขึ้นทันทีที่อัจฉริยะรุ่งขึ้นทุกคนในนิกายถังก็ออกเดินทางอีกครั้งแต่คราวนี้พวกเขาไม่ได้บินอีกเลย ฮัวอีเฮาตัดสินใจที่จะไม่ใช้กายวิญญาณที่บินได้อีกต่อไป อาณาจักรสุริยันจันทรามีเครื่องนำทางวิญญาณที่ตรวจจับด้านข้างได้มากที่สุดในทวีปทั้งหมด สิ่งเหล่านี้พบได้ในเกือบทุกเมืองและอาจมีในเมืองที่รกร้างว่างเปล่าด้วย และด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะเดินทางจากพื้นดิน แต่ก็ใช้เวลาประมาณสองวันเท่านั้นจึงจะถึงจุดหมายปลายทาง เมืองซันไรที่ตัวประกันถูกควบคุมตัวเดิมนั้นตั้งอยู่ทางใต้ของอาณาจักรสุริยันจันทรา พวกเขาเดินไปรอบๆเป็นวงกลมยาวเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเปิดเผยเมื่อออกสู่ถนนอีกครั้ง พวกเขาไม่ได้ใช้เส้นทางระยะไกลใดๆเพียงเดินตามแผนที่และเข้าถนนราชการเดินหน้าด้วยความเร็วเต็มพิกัด เมื่อใดก็ตามที่เขาพบกับผู้สัญจรไปมาทักษะวิญญาณจำลองของฮัวอีเฮาจะเปิดใช้งานด้วยตัวมันเอง ซึ่งทำให้เกิดเอฟเฟกต์คล้ายกับการล่องหน และเขาจะเดินผ่านผู้สัญจรไปมาโดยไม่สูญเสียความเร็วใดๆระหว่างทางเราก็ไม่เจอปัญหาอะไร และในเวลาเดียวกันกับที่ทุกคนในนิกายถังเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วไปยังเมืองซันไรส์ กลุ่มแขกที่ไม่ได้รับเชิญก็มาถึงชายแดนของอาณาจักรสุริยันจันทรา ผู้เฒ่าเสวียนบินไปด้านหน้าและถัดจากเขาคือผู้เฒ่าซ่งที่ดูเหมือนชายชรานำโดยพวกเขาสองคน มีผู้เฒ่าอีกสี่คนอยู่ข้างหลังพวกเขารวมถึงเหยียนเศร้าเจอคณบดีแผนกศิลปะการต่อสู้ และเฉียนตัวตัวรองคณบดีแผนกอุปกรณ์นำทาง แม้ว่าทั้งหมดจะมีเพียงแปดคนแต่ความแข็งแกร่งที่รวมกันของคนแปดคนนี้สามารถอธิบายได้ด้วยคำสี่คำ อดีตที่น่าตกตะลึงและส่องแสงในวันนี้ เฉียนตัวตัวเพิ่งได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับเก้าสิบห้าเมื่อไม่นานมานี้ และกลายเป็นระดับเก้าสิบห้าอย่างเป็นทางการ กล่าวอีกในหนึ่งคนทั้งแปดในการเดินทางไปสถาบันสื่อไหลเค่อครั้งนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งมีชีวิตระดับเก้าสิบห้าความแข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาแข่งขัน ส่วนจือเราต้องการทำเช่นนี้จริงๆหรือดูเหมือนจะไม่สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ผู้เฒ่าซ่งขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าสิ่งที่อาณาจักรสุริยันจันทราทำตามกฎหรือไม่ พวกเขาสกัดกั้นสมาชิกของแต่ละทีมที่เข้าร่วมหลังจากการแข่งขันที่สำคัญเช่นการแข่งขันและจับกุมและคุมขังพวกเขานี่มันผิดกฎไปแล้ว ผู้เฒ่าซ่งถอนหายใจและพูดว่าอาณาจักรสุริยันจันทรานำพาผู้ชั่วร้ายออกมา ฉันแค่เกรงว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้น ผู้เฒ่าเสวียนส่ายหัวแล้วพูดว่าพวกเขาไม่กล้าในแง่ของปรมาจารย์วิญญาณและประสิทธิภาพการต่อสู้โดยรวม อาณาจักรทั้งสองนั้นไม่ดีเท่ากับอาณาจักรสุริยันจันทราแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแข่งขันปรมาจารย์วิญญาณบริสุทธิ์ พวกเขาไม่กลัว เว้นแต่ว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเหล่านั้นกำลังมองหาความตาย หรือกำลังจะออกแรงไม่เช่นนั้นเราจะไม่กล้าทำอะไรบุ่มบ่ามเลยถ้าเราไม่ส่งเสียงดัง ที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายของอีเฮาพวกเขาควรจะเข้าสู่ดินแดนของอาณาจักรสุริยันจันทรา ผู้เฒ่าซ่งกล่าวว่าคุณทำไมคุณถึงเห็นด้วยกับการมีส่วนร่วมของอีเฮาในปฏิบัติการนี้ ผู้เฒ่าเสวียนโบกมือแล้วพูดว่าผู้เฒ่าซ่งอย่าคิดล่วงหน้าเกินไป ผู้ชายคนนี้อีเฮาดูเหมือนจะแตกต่างออกไปเล็กน้อยในครั้งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นแผนทหารเดี่ยวขั้นสูงสุดของเราในการปลูกฝังดอกไม้เรือนกระจกคืออะไร เราจะฝึกฝนทักษะของเราโดยไม่ผ่านความยากลำบากได้อย่างไร ตราบใดที่เราทำเสียงดังมากพอที่นี่มันก็จะไม่อันตรายเกินไปที่นั่น ตกลงผู้เฒ่าซ่งพยักหน้าเบาๆส่วนลาวก้าวออกจากความว่างเปล่าหนึ่งก้าวแล้วลอยไปข้างหน้า เข้าสู่น่านฟ้าของอาณาจักรสุริยันจันทราที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว นี่คือเขตแดน ดังนั้นจึงเป็นสถานที่ซึ่งการนำทางการตรวจจับวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทราได้รับการสอดแนมอย่างเข้มข้นที่สุด ทันใดนั้น วิญญาณการตรวจจับด้านข้างที่สูงเจ็ดหรือแปดตัวก็ล็อกโดยตรงกับตำแหน่งของมิสเตอร์ซวน ผู้เฒ่าเสวียนยิ้มเล็กน้อยแล้วกดมือขวาขึ้นไปในอากาศ จากนั้นชั้นแสงสีเหลืองเข้มก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นระดับความสูงทั้งหมดก็รู้สึกเหมือนท้องฟ้ากำลังพังทลายลง โมเมนตัมที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ระเบิดออกมาจากเขา คุณต้องรู้ว่าตัวนำทางวิญญาณในการตรวจจับที่สูงเหล่านี้นั้นมีพื้นฐานมาจากขวดนมที่ปิดผนึก ด้วยพลังวิญญาณเพียงพอที่จะสนับสนุนการสำรวจด้านข้างในระยะยาว ความผันผวนของพลังวิญญาณที่ปะทุออกมาจากร่างกายของผู้เฒ่าเสวียนนั้นทรงพลังมากจนสะท้อนกับพลังวิญญาณในขอวดะเหล่านี้ ปัง พลุพลุระเบิดไม่ไกลนัก ปังปังปัง เสียงระเบิดและดอกไม้ไฟสีแดงเพลิงยังคงดังขึ้นในอากาศนี่แหละ ในช่วงเวลาสั้นๆวิญญาณการตรวจจับด้านข้างจากที่สูงทั้งหมดนำทางภายในรัศมีสิบไมล์ก็ระเบิดขึ้น ภายใต้การกระทำของความผันผวนของพลังวิญญาณอันทรงพลังของผู้เฒ่าเสวียน การกระทำของผู้เฒ่าเสวียนทำให้ทุกคนต้องลงมือปฏิบัติเช่นกันด้วยการฝึกฝนระดับ เก้าสิบห้า พวกเขาสามารถบินได้อย่างอิสระและลอยอยู่ในอากาศโดยไม่ต้องมีวิญญาณนำทางออกไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงชั่วครู่แสงไฟที่ส่องสว่างก็เริ่มปะทุขึ้นในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด และวิญญาณนำทางการตรวจจับด้านข้างทางอากาศจำนวนมากก็แตกสลายและล้มลง อย่างไรก็ตามอาณาจักรสุริยันจันทราเป็นประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแผ่นดินใหญ่ในปัจจุบันและการตอบโต้ก็กำลังมาในทันที กลุ่มแสงสว่างยังคงลอยขึ้นจากด้านล่างและกระหน่ำโจมตีอากาศ พวกมันทั้งหมดเป็นปืนใหญ่วิญญาณลำกล้องขนาดใหญ่ รวมถึงปืนใหญ่วิญญาณพิเศษบางตัวที่มีผลกระทบเช่นการยับยั้งชั่งใจอัมพาตและการกระทบกระเทือนทางสมอง ผู้ที่สามารถโจมตีในอากาศในระดับความสูงดังกล่าวได้นั้นมีวิญญาณนำทางระดับหกเป็นอย่างน้อย ชั่วครู่หนึ่งท้องฟ้าทั้งหมดก็สว่างไสวด้วยแสงอันทรงพลังเหล่านั้น และแสงสว่างที่ปล่อยออกมาจากปืนใหญ่วิญญาณเหล่านั้นก็เหมือนกับป่าแห่งความตายที่ปกคลุมมันไว้